ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียน เรื่องการถ่ายโอนความร้อนในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนมีหนังสืออยู่นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 64 หนังสือวิทยาศาสตร์ของสสวทที่เราใช้เรียนกันอยู่นะคะ ในหน้า 64 เราจะพูดถึงเรื่องการถ่ายโอนความร้อนในชีวิตประจำวัน มันเป็นยังไง มันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่นอะไรนักเรียน เราจะประกอบอาหารใช่ไหมคะ อาหารเราอยู่ในช่องแช่แข็ง เราก็ต้องทำไมนักเรียน เอาอาหารที่อยู่ในช่องแช่แข็งออกมาก่อนใช่ไหมคะ ปล่อยให้ตัวอาหารละลายสักแป๊บนึง แล้วเราก็เอาไปทำ ต้มผัดทอดนึ่งปิ้งอะไรตามที่เรา จะทำเนาะ เสร็จแล้ววิธีการเนี่ยอีกระบวนการพวกเนี้ยมันต้องอาศัยความร้อน ไม่ว่าจะใช้ เตาไฟฟ้าใช้เตาแก๊สใช้ถ่าน แล้วการทำอาหารเนี่ยเกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนความร้อนยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ นักเรียนคะก่อนที่เราจะขึ้นบทเรียนเนาะมันมีทบทวนก่อนเรียนอยู่ในหนังสือแหละนักเรียนอยู่ในหนังสือหน้า 64 เหมือนกันให้นักเรียนใช้เวลาสัก1หรือ2นาทีทำทบทวนความรู้ก่อนเรียน2ข้อนะคะ ค่ะนักเรียนเมื่อกี้นักเรียนทำทบทวนก่อนเรียนไปแล้วเนาะ คราวนี้เรามาดูกิจกรรมที่ 5.5 เรื่องของความร้อนถ่ายโอนผ่านของแข็งได้อย่างไร จะมีตัวอย่างการทดลองให้นักเรียนดูพอนักเรียนดูจบเป็นคลิปจาก ท่านอาจารย์ที่สสวทเนาะพอนักเรียนดูเสร็จนักเรียนตอบคำถามท้ายกิจกรรมแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูตรวจด้วยโอเคนะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับครูนิพนธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะที่นักเรียนทำอาหาร นักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่าความร้อนจากเปลวไฟเนี่ยถ่ายโอนมายังตัวอาหารได้อย่างไรครับ ขณะทำอาหารความร้อนจากเปลวไฟจากเตาของเรา ก็ต้องถ่ายโอนผ่านอากาศ ซึ่งอยู่ในสถานะแก๊ส ผ่านหม้อหรือกระทะ ซึ่งอยู่ในสถานะของแข็ง แล้วก็ผ่านน้ำหรือน้ำมันซึ่งอยู่ในสถานะของเหลวมายังตัวอาหารของเราใช่ไหมครับ และนักเรียนคิดว่าการถ่ายโอนความร้อนของสสารในแต่ละสถานะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการนำความร้อน ซึ่งเป็นการถ่ายโอนความร้อนแบบหนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ เรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันก่อนครับ จากเหตุการณ์ 3 เหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับ ให้นักเรียนระบุว่าในแต่ละเหตุการณ์มีการถ่ายโอนความร้อนจากสิ่งใดไปสู่สิ่งใดครับ ข้อ 1 น้ำแข็งที่ใส่ลงไปในน้ำหวาน ข้อ 2 ซาลาเปาร้อนที่วางไว้บนถาดพลาสติก และข้อ 3 คนที่นั่งอยู่ข้างกองไฟ ความร้อนจะถ่ายโอนจากสสารที่มีอุณหภูมิสูงไปยังสสารที่มีอุณหภูมิต่ำเสมอนะครับ ดังนั้นถ้าเราใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำหวาน ความร้อนก็จะถ่ายโอนจากน้ำหวานไปยังน้ำแข็งครับ ส่วนซาลาเปาที่วางไว้บนถาดพลาสติก ความร้อนก็จะถ่ายโอนจากซาลาเปาไปยังถาดพลาสติก แล้วก็ยังไปยังอากาศรอบๆซาลาเปานั้นครับ ส่วนคนที่นั่งอยู่ข้างกองไฟ ความร้อนก็จะต้องถ่ายโอนจากกองไฟไปยังคนที่นั่งข้างๆ แล้วก็ยังอากาศที่รอบๆกองไฟครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ เราจะไปสังเกตการถ่ายโอนความร้อนของแผ่นทองแดง ซึ่งเป็นของแข็งใช่ไหมครับ โดยครูจะตัดเทียนไขเป็นชิ้นเล็กๆ วางบนแผ่นทองแดง จากนั้นเราจะให้ความร้อนโดยการจุดเทียนไขไว้ตรงกลางแผ่นทองแดงครับ ครูอยากให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเทียนไขชิ้นเล็กๆเหล่านี้ให้ดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ตัดแผ่นทองแดงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้มีความยาวด้านละ 10 เซนติเมตร ใช้วงเวียนวาดวงกลม 3 วงซ้อนกัน รัศมี 1.5 3.0 และ 4.5 เซนติเมตรตามลำดับ ตัดเทียนไขเป็นชิ้นเล็กๆ เท่าๆกัน แล้วนำไปวางไว้ตามเส้นรอบวงของวงกลมที่เขียนไว้บนแผ่นทองแดง วงละ 8 ชิ้น และวางเทียนไขตรงจุดศูนย์กลางวงกลมอีก 1 ชิ้น ให้ความร้อนตรงกลางแผ่นทองแดงด้วยเทียนไข ชิ้นเทียนไขที่อยู่ตรงกลางแผ่นทองแดงจะเริ่มหลอมเหลวก่อน ชิ้นเทียนไขที่อยู่ห่างออกไปจะหลอมเหลวถัดไปตามลำดับ
จากผลการทำกิจกรรมนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าชิ้นเทียนไขที่วางอยู่ตรงกลางแผ่นทองแดงจะเริ่มหลอมเหลวก่อน จากนั้นชิ้นเทียนไขที่อยู่ห่างออกไปก็จะหลอมเหลวตาม ส่วนชิ้นเทียนไขที่อยู่ห่างออกไปไกลที่สุด จะเริ่มหลอมเหลวช้าที่สุด จากผลการทำกิจกรรมเราพอจะสรุปการถ่ายโอนความร้อนของแผ่นทองแดงนี้ได้อย่างไรครับ เราก็จะบอกได้ว่าเมื่อให้ความร้อนแก่บริเวณตรงกลางแผ่นทองแดง บริเวณนี้จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น จากนั้นความร้อนก็จะถ่ายโอนไปยังบริเวณรอบๆซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่า ทำให้บริเวณข้างเคียงนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นตามครับ ต่อไปนะครับครูอยากให้นักเรียนเชื่อมโยงสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับอนุภาคซึ่งเป็นระดับที่เล็กมากเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับมาอธิบายสิ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ในวันนี้ครับ นักเรียนลองคิดดูนะครับว่าความร้อนทำให้อนุภาคของของแข็งเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราจึงสังเกตเห็นว่าความร้อนเนี่ยมีการถ่ายโอนจากตรงกลางแผ่นทองแดงซึ่งเป็นจุดที่ได้รับความร้อนโดยตรงไปยังบริเวณรอบๆครับ อนุภาคของแข็งมีการเรียงตัวชิดติดกัน โดยจะสั่นอยู่กับที่ เมื่ออนุภาคของแข็งได้รับความร้อนอนุภาคก็จะมีพลังงานมากขึ้น ซึ่งในแบบจำลองนี้เราจะแทนด้วยอนุภาคมีการเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีแดงครับ อนุภาคเหล่านี้จะเกิดการสั่นมากขึ้นและชนกับอนุภาคข้างเคียง ทำให้อนุภาคที่อยู่ติดกันสั่นมากขึ้นไปด้วย อนุภาคของของแข็งจึงเป็นตัวกลางในการถ่ายโอนความร้อนโดยการสั่นอย่างต่อเนื่อง และส่งผ่านความร้อนจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า การถ่ายโอนความร้อนวิธีนี้เราจะเรียกว่าการนำความร้อนครับ สสารต่างๆจะมีความสามารถในการนำความร้อนได้ดีแตกต่างกันครับ ดูในตารางนะครับ ตัวเลขในตารางจะแสดงถึงความสามารถในการนำความร้อน ตัวเลขยิ่งมากก็แสดงว่าสารนั้นจะนำความร้อนได้ดีครับ อย่างในตารางนะครับเงินก็จะนำความร้อนได้ดีที่สุด ส่วนอากาศที่อุณหภูมิ0องศาเซลเซียส ก็จะนำความร้อนได้แย่ที่สุดนะครับ นักเรียนสังเกตให้ดีนะครับจากตารางก็จะเห็นว่าการนำความร้อนสามารถเกิดขึ้นได้กับสสารในทุกสถานะ ทั้งของแข็งของเหลวและก็แก๊สครับ สสารบางชนิดสามารถนำความร้อนได้ดีเช่นเงินทองแดงอลูมิเนียมและก็เหล็ก ส่วนสสารบางชนิดจะนำความร้อนได้ไม่ดีเช่นพลาสติก ไม้อากาศ สสารที่นำความร้อนได้ดีเราจะเรียกว่าตัวนำความร้อนครับ ส่วนสสารที่นำความร้อนได้ไม่ดีเราจะเรียกว่าฉนวนความร้อนครับ จากภาพนี้นะครับ เป็นหม้อหุงต้มอาหาร นักเรียนพอจะบอกได้ไหมครับว่าวัสดุใดเป็นตัวนำความร้อน และก็วัสดุใดเป็นฉนวนความร้อน เพราะเหตุใดครับ ตัวหม้อจะทำมาจากโลหะ ซึ่งเป็นตัวนำความร้อน เพราะเราต้องการให้มีการนำความร้อนจากเตาไปยังอาหารที่อยู่ในหม้อได้ดีนะครับ ส่วนหูจับของหม้อจะทำมาจากพลาสติก ซึ่งเป็นฉนวนความร้อน เพื่อป้องกันการนำความร้อนจากเตามายังมือของเราครับ เรามาทดสอบความเข้าใจเกี่ยวกับการนำความร้อนกันนิดนึงนะครับ ข้อความใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการนำความร้อน มี 3 ข้อความนะครับ ข้อแรก ฉนวนความร้อนนำความร้อนได้ดี ข้อ 2 เกิดขึ้นได้กับสสารในสถานะของแข็งเท่านั้น และข้อ 3 เกิดจากการสั่นและชนกันของอนุภาคของสสาร เรามาดูเฉลยกันนะครับ ข้อความที่ไม่ถูกต้องก็คือ ข้อ 1 และข้อ 2 ครับ เพราะว่าฉนวนความร้อนจะนำความร้อนได้ไม่ดีนะครับ ส่วนข้อ 2 การนำความร้อนเกิดขึ้นได้กับสสารในทุกสถานะ ทั้งของแข็งของเหลวและแก๊สครับ เรามาช่วยกันสรุปความรู้ที่ได้จากบทเรียนนี้กันก่อนนะครับ ตอนนี้เราทราบแล้วว่าการนำความร้อนเป็นการถ่ายโอนความร้อนแบบหนึ่ง โดยอนุภาคในบริเวณที่ได้รับความร้อนจะสั่น แล้วก็ชนกับอนุภาคที่อยู่ข้างเคียง ความร้อนจึงถ่ายโอนต่อเนื่องกันไป การนำความร้อนนี้เกิดขึ้นได้กับสสารในทุกสถานะครับ ตอนนี้นักเรียนได้รู้จักกับคำว่าการนำความร้อน ซึ่งเป็นการถ่ายโอนความร้อนแบบหนึ่งไปแล้วนะครับ นักเรียนคิดว่ายังมีการถ่ายโอนความร้อนแบบอื่นๆอีกหรือไม่ครับ หาคำตอบได้ในบทเรียนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะนักเรียนทำแบบทดสอบ กิจกรรมหลังเรียนได้ไหมกิจกรรมหลังจากที่ดูคลิปแล้วอะเนาะคราวนี้เรามาช่วยกันสรุปสิคะนักเรียนว่า เป็นยังไงในเรื่องของการนำความร้อน พอเขาจุดเทียน เทียนก็เริ่มจุดเทียน เทียนที่เขาวางไว้เริ่มละลายจากตรงไหนนักเรียนเริ่มละลายจากตรงที่ได้รับความร้อนเยอะๆก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ที่อยู่รอบๆก็ค่อยๆละลายค่อยๆละลาย เป็นการถ่ายโอนความร้อนหนึ่งวิธี ก็คือเมื่ออนุภาคของเทียนเนี่ยได้รับความร้อนใช่ไหมคะนักเรียนอนุภาคนั้นก็จะสั่น พอสั่นมากขึ้นก็จะชนกับอนุภาคที่อยู่ข้างเคียง แล้วก็สั่นต่อๆกัน คืออนุภาคที่อยู่อนุภาคของแข็งเนี่ยเขาจะอยู่เรียงชิดติดกันใช่ไหมคะอันนึงสั่นอันนึงก็สั่นต่อสั่นต่อสั่นต่อ อนุภาคของสารเนี่ยก็เลยเป็นตัวกลางในการถ่ายโอนความร้อนโดยการสั่นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถ่ายโอนความร้อนจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง สีส้มๆนะคะนักเรียนไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำสีฟ้าสีเขียวสีฟ้าเนี่ยนะคะนักเรียนเราเรียกวิธีนี้ เรียกการถ่ายโอนความร้อนแบบนี้เรียกว่าการนำความร้อน โอเคไหมนักเรียนพอจะได้ไหม แล้วก็อย่าลืมทำ คำถามท้ายกิจกรรมถ่ายรูปส่งมาให้ครูด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า